สามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน <laughs> อ่ะเปิดด้านหน้าพี่เปิดด้านหน้าด้วยนะ เปิดช่องไว้นะครับด้านหน้าด้านหลังจะได้ถ่ายได้ด้วยนะครับ <laughs> ถ่ายได้ทุกคนนะครับแต่ว่าเปิดช่องไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวเผื่อด้านหน้าท่านอยากได้ภาพนะครับท่านจะถ่ายเข้ามานะครับ จับไว้ครับจับกล้วยไว้ก่อนนะครับผม สาธุสาธุครับผม นะครับอ่ะเปิดไว้ก่อนนะครับ นี่ก็ เป็นภาพบรรยากาศด้านในนะครับเนาะ ผู้หญิงอย่าจับหลวงตานะครับอย่าจับเท้าหลวงตานะครับเดี๋ยวท่านจะอาบัตินะครับถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ
ครับยกขึ้นเลยครับตัวไหนยกได้ยกขึ้นเลยครับ ยกไม่ไหวแต่เอาไว้ครับ
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับที่ ญาติธรรมท่านรอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ สำหรับคนท้องหลวงตามาถึงพี่บอกหลวงตาด้วยเด้อว่าท้องเด้อเดี๋ยวจะมีขนมนมเนยของหลวงตามอบให้นะครับ สำหรับคนท้อง ก็จะได้พิเศษหน่อยคนท้อง <laughs> ครับผม เออ เออ ถ้าไม่ท้องไม่ได้นะพี่นะต้องท้องอย่างเดียวนะ <laughs> พี่น้องก็หัวเราะนะครับเนาะ หยอกพี่น้องญาติธรรมด้วยนะครับ เออพี่ไปไหนมา เออ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับมารอนานยังคุณแม่ นานแล้วเนาะ มารอทั้งวันเลยใช่ไหมครับโอ้นะครับท่านบอกว่า มารอทั้งวันเลยนะครับนี่ <laughs> นะครับ ท่านบอกว่ามารอทั้งวันเลยนะครับ แคปเอาภาพแล้วพี่เด้อ เดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้ครับ สาธุครับผม บรรยากาศวันนี้ร้อนมากนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม อ่ะ นี่ท่านก็พาลูกเล็กเด็กแดงมารอรับพรจากหลวงตาบุญชื่น อ่ะ อ่ะ คนท้องเนาะนี่เนาะ คนท้องหนึ่งท่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะแจ้งด้านหลัง อ่ะ อ่ะ อ่านี่ ก็จะมีนมให้คนท้องนะครับ หลวงตาบอกว่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อันนี้ถวายพระกระจาดไหม
ท่านให้คุณหมอนำนมให้ท่านก็ให้พรด้วย นะครับเนาะ อ่า เตรียมยกน้ำนะครับคุณแม่
ตั้งใจมาทำ น่านขวางเลยนะ เอาเอาเอาลืมหมดถ่ายให้เมีย
<laughs>
โอ้ย
อย่าลืมถอดหมวกนะพี่นะ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผมยกน้ำเลยนะพี่นะยกน้ำรอเลยนะครับ อ่าถ้าท่านไหนยกไม่ได้ไม่เป็นไรครับวางไว้ได้แต่ว่าเราจับไว้นะครับหลวงตามาถึง นี่ของของคุณแม่นี่เอาซ้อนกันไว้ได้ครับเอาน้ำแพ็คไม่เอาแพ็คนั้นมามาตั้งตรงนี้เลยครับ เนี่ยตั้งตรงตรงตรงนี้เลย อ่าแล้วจับไว้ด้วยกันเลยนะครับเด้ออ่า หลวงตามาจับได้เลยคุณแม่ไม่ต้องยกนะครับหนักนะครับเนาะ ถ้าหนักเราก็ไม่ต้องยกนะครับถ้ายกได้เรายกเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับสดๆที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม ในขณะนี้นะครับ โรงเรียนปลายวิทยาคมใกล้ถึงยังคุณแม่ เหลืออีกไกลแค่ไหนครับ ครับผม ประมาณหนึ่งกิโลคุณแม่บอกว่าสงสารหลวงตา
ประมาณหนึ่งกิโลประมาณ
ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ อ่า อ่าท่านบอกว่าสงสารหลวงตา ก็เป็นธรรมชาติครับคุณแม่ หลวงตาท่าน เมตตาพวกเรานะครับท่านโปรดพี่น้องพวกเรา อ่า ครับผม ไม่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีนะครับท่านจะเดินธุดงค์มาเส้นเส้นนี้นะครับ ครับ อ่าเรามีโอกาสแล้วเราก็รับเอานะครับคุณแม่เตรียมยกน้ำนะครับ คุณแม่บอกว่าสงสารหลวงตานะครับ อ่าเห็นหลวงตาท่านเดินนะครับ อ่าพื้นถนนลาดยางร้อนๆนะครับ
ร้อนนะครับเนาะ
อ่า ผมก็อาจจะได้ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับต้องขอโทษขออภัยญาติธรรมด้วยนะครับเนาะแบ่งปันกันนะครับ ผมก็แบ่งปันให้ญาติธรรมท่านได้ถ่ายด้วยนะครับเนาะ ผมก็จะมีจับด้านหน้าด้วยด้านหลังด้วยนะครับ อาจจะมีตัดกล้องบ้างนะครับก็ให้ญาติธรรมได้รับชมทางบ้านเป็นเป็นธรรมชาตินะครับเนาะให้ชมเป็นธรรมชาติแบ่งกันนะครับ หลายท่านท่านก็อยากได้ภาพเนาะ อ่าส่วนผมผมก็อยากให้ญาติธรรมได้รับชมแบบ อ่าสวยๆงามๆนะครับเนาะ เตรียมยกน้ำด้วยนะครับแม่นะของของพี่จับแบบนั้นได้เลยครับมันมันหลายอย่างเนาะจับแบบนั้นได้ครับ ซ้อนกันไว้แล้วจับไว้ได้ อ่าชัดไหมพี่ <laughs> ซูมเอาด้วยพี่นะ อ่า ก็เป็นขนมนมเนยได้พี่แต่แต่ว่าปัจจัยท่านไม่รับนะ อ่าเอาเตรียมพร้อมเลยนะพี่นะ อ่าถ้าไม่มีอะไรพนมมือก็ได้ครับอ่าเอา ยกเลยพี่ยกก่อนเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> สาธุครับผม ท่านตกใจเลยเมื่อกี้ อ่าท่านถามว่าถวาย ได้แต่น้ำอย่างเดียวเหรอนะครับได้ได้ทั้งน้ำขนมนมเนยนะครับแต่ปัจจัยหลวงตาท่านไม่รับ เตรียมตัวยกเลยนะครับคุณพ่อยกไหวไหมยกไม่ไหวจับได้นะครับ อ่าไหวไหมครับไม่ไหวจับได้นะคุณพ่อเด้ออ่า อ่านี่คุณพ่อตั้งท่าแล้วเอาครับ ท่านบอกว่ายกไหวอยู่ อู้ นี่นี่ไอเขาเรียกอะไรมะละ โอ้มะแมน ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อีกหนึ่งกิโลก็ถึงแล้วนะครับ ผ้าถวายไหมพี่ ถวายนะครับเนาะ อ่า อ่า เม็กซิโกโอ้ ครับ <laughs> ท่านท่านอยู่ประเทศเม็กซิโกนะครับเมื่อกี้นี่ มีแต่ต่างชาตินะพี่เนาะอ๋อ พี่พี่ท่านบอกว่าด้านไหนมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ อ่ามีหลายประเทศนะครับ อ่าเมื่อกี้ก็เม็กซิโก ยกน้ำเลยนะคุณแม่นะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีครับผม